ไม่ไม่ต้องไปตามไอ้เสียเวลา มาแล้วมาแล้ว นี่อาชีพอาชีพกล้อง ปู่ F เลย คนไหนกับปู่ F ที่แปดเลย แต่ว่าเขาตั้มว่าไป ไปไหนแล้วปู่ F ชุนแต่นานแล้วไปไหนแล้ว นี่ครับ <laughs> พอรถมายังไหนไม่รู้ว่ามาล้างรถ ทีแรกผมไปตามไป ใต้ไอ้ตีหน้านี่ไม่ต้องตามไปเลย เพราะว่านี่ก็พารถมาล้างเลย เดี๋ยวเราไปเลยที่ว่า ระบบมันอยู่เพื่อแบบนี้ อย่างนั้นยังนะยังหมดตัว ยังนู้อยู่
ซึ่งซึ่งงั้นอ่ะดำลำสไตล์ไปลงที่กลางผู้ดังกันเนอะ
มัน
เออมันเป็นลุ่มเลยนะตรงนั้น
ใหญ่มัน โน้คนกับปู่ F <laughs> คนเนี้ยเดี๋ยวต้องรถเดียวกันก่อน <laughs> คนเนี้ยต้องรถเดียวกันก่อนซึ่งนายซึ่งแม่ตรวจ <laughs> นายตรวจเดียวแม่ตรวจ นี่รถตุกนี่รถหลักนี่ รถหลักนี่ต่อกับพวกโลเลยต่อพวง ต่อพวกโลต่อพวงเลย แน่นอนจริงตั้ม หลงปุ่นใหญ่เนาะ ทำร้อยนัดเนี่ย
สวยน้ำ
ฮะ
ไปดูสวยน้ำเลย
เนี่ยตกกันนี่ มัน นี่หนังโจไหมต้องคน หนังโจไหมต้องคน ไปตักไอ้นู้นต่อเดี๋ยวหรอ ตักไอ้ตักกับกันหน้ากันลังกัน ป้าป้าก้ามาลังป้าก้ามาลังแต่เดี๋ยวก็ อ่ะเราให้เขาตักไอ้เลยเดี๋ยวเราได้รีวิวครับเดี๋ยว
กิ้ววิ่งแล้วเนี่ย
ไม่ใช่รู้ เดี๋ยวเราอ่าให้เขาไปคุดไอ้เลย นัวรถมาแล้วเราไอ้คุดได้กันนั้นเลยแต่เดี๋ยวพอเขากลับเรือกับเรือต้องรีวิวไอ้เลยครับ คนไหนๆก็ มาแล้วก็ต้อง ก็รีวิวสิ ไม่ได้ทำเรือ ไป ผมผมหนังกันนะ F F สี่ตามมาคนกับปู F ไปไหนเร็วอ่ะ เนี่ยคนกับปู F ก็ไปแบบนี้ แต่มาล่วงแต่มันแกว้ง อันนี้เราก็ไปไปรีวิวไว้เลยครับพอเขากับเรือแบบนี้ นี่เกียร์ได้เรือ
เนี่ย
ไปไหนตัวลังเออ
มัน วาง
โอ้
หลัง
โอ้ไม่ได้ตรงไอ้นั่นนี่นะ
มัน หนึ่งสองสามสี่
เออ โอ้นู่นเราทำได้แบบนั้น
มัน ปิด
เออ เดี๋ยวนู้นไอ้ตานู้นกดโดนอะไรได้หลัง
ไหน
อันนี้ตากว้าน
นี่ ผมกินหน้าเนี่ยจะปิกมือ
เอาปุงกีน่าเบรกมือ
มัน
โอ้ อันนู้นเบรกมือนี่ปุงกีน่า
มัน
เดี๋ยวนี้ได้หลานนี่
นี่
นี่
เจ็บเจ็บอะไรไหนนี่กันเองมือกันเองล่าง
เอากันเบรกมืออ๋อ อืม เห็นว่ามันเลี้ยวได้เก็บเลี้ยวเลี้ยวได้เก็บหรือหล่ะถ้ามันเลี้ยวได้ได้รออย่างนี้
ไอ้นี่ตัวเล็กโลนี่มันเรียนอะไรต่างต่างที่โล
อ๋อ จะไปให้ก็ตักอะไรครับ
มีโมดเลยเนี่ยโมดโมดเดียวนี่
หมด
โมดเดียวเดียวโลโมดเดียวตรงโล
อ๋อ อ๋อ เราปรับได้ใช่ไหม
ปากได้
อืม เนี่ยตรงนี้ครับ ผมเป็นแบบหรือผมต้องรีวิวไว้ได้ครับ แจกไปเลย ตักเกอ
แต่กำลังเลย
ตักลังว่านี่
เอาเอา
เออเราอยากเล่นตักลังเขาเขาขับหรือ โรยปะนี้โอโต้ โอ้ยไปหน้าตะลังสักเบอร์เลย อืม เด็กมือ มุนกับมุนมุนมุนจนกันแล้ว <laughs> จนกันแล้วเดี๋ยวอะไรวะบอกคน
ไม่ปลื้มนะนะ
นี่ไงไอ้ไอ้นี่ได้แล้วนี่
ดาวจางกาตัง
อ๋อเอาดึงลงก้าจางก่อนเนอะ
มัน
อ๋อสาวจาง
นี่บูม
โอ้โหบุ้มอยู่กันงั้น
มันบูมอยู่ได้นี่บูม
เหลือปุงเกีย
นี่ดาววิ่ง นี่
เดี๋ยวแดงเดียว
นี่ดาววิ่ง
ค่อยเละก่อนต้นก่อน
นี่ดาววิ่ง
เราวิ่งเยอะตา
เออปาได้
โอ้คุณโอ้แต่ก็ว่ามันคุณมันคุณแบบนั้นเลยไหม
กูน นี่กูน
ผมก็ยากรู้
นี่อาม
อืม
อืมนี่ผมกี
อืม อืม โอ้ไม่เจ็บนายกันแล้ว มันกุ้นเนาะแต่ก็ว่ากุ้นมันกุ้นแบบนี้แต่ว่าก็ไปกุ้นมันบวกนะ
มันบวกเลย เนี่ยคูณแบบนี้เลย
อืม อันนี้ผมก็รีวิวไว้เลยครับไม่ใช่ว่าอีนั่นเลย ต้องมีการตักจริงขึ้นรถดำจริงครับเพราะว่าเรา ต้องให้ชัดเจนใต้คลิป
ด้วยแล้วอ๋อพอดีพอดี
ครับครับครับเดี๋ยวผมผมมา ไอ้นั่นแล้วว่าแล้วว่ามันยกพื้นต่อคูณตัวเลย ไม่กับยากตัวนี้ผมว่านะถ้าว่าไม่ไม่นั่น
มัน นี่บูม
โอ
นี่นะนี่
้
แต่ไม่กูบูมมันอยู่กว่าใช่ไหมบูมกิน
อืม วันนี้เอฟซีเติบเลยว่าคนขับปู่เอฟไปได้แล้ว บ่มีไปหาอยู่นี่แต่ว่าไม่ว่าง
ไม่ไม่เรื่อง
ไม่ไม่
อ๋อ
กดใจนี่ <laughs> ไม่ไม่อยู่ว่ะ นี่นะครับโอ้ขับยากผมว่า
ครับเลย
อืม
ลองได้ไหม
อย่าตีรถลงแดงนะ
ได้ ด้านเดียวนี้ ก็ยังลงครึ่งเองเลย
ก็ยังลงเรื่องเองมันมัน
เออจะครึ่งมาแล้วเออ เออจะครึ่งมาแล้วไปเลย
อยากบาเลยมันมันเรามันยังกดกดโดนมนู นี่ได้แดงหัวกล้องเต้นมันอ่ะปรับบุ้มมันอาจารย์เป็นคือปั้นเลยนะ
ครับ
นะครับวันนี้ เรามันบวกอันนี้คูณจริงเลยนะเจี้ยงมันมันกดโดนเจี้ยงไปอยู่
มันมันเจียงไหม เจียงไปเลยนี่มันเจียงไหมเนี่ย
เออเจี้ยงเม็ด
แต่ไม่กูมันตรงมันนี่ใช่ไหมอันนี้มันเจียง
อืม นี่เราเราวิ่งใจกว่ากันใช่ไหม
จะวิ่งแต่จะวิ่งมัน
อืม
มันทำท่ามือระวังไงก็จกมวยกับไอ้จ่ากุล
อืม อืมเออมันมันมัน
จะวิ่งกันนะ
ใจ
แต่ขึ้นไหมเพื่อน เมื่อกี้เลยมั้งนะเมื่อกี้บอกว่า
อ่ะ อืม อืมไปไปอยากไปอยาก
ไม่อยาก
ไปอยากกับมันเจี้ยงนะเนี่ยเรา นั่นน่ะจอคนอะไรต่อคนอะไร
ไหน
นั่นน่ะ
กล้วยไป
เออ
กล้วยรังกล้วยลากล้วยรังกล้วยดำอาน
นี่กี่ล้านนี่เราไปแบบนี้
เอ๊ะเรือนะ
โอ้ยเราเลื่อนเนาะ
ครับ
ไม่เจอไม่เจอเจอกูต้าแรงตามกัน <laughs> เออเจอกูต้าแรงตามกันหนวดได้ละเลื่อน
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวท็อปตีน
โอ้ ต่อต้องปีลาเรา
ไม่รู้ตัวท็อปงูอย่างเสียเบียร์มุงกี้ได้มันเหมือนเหมือนเหมือนกันมากเลย
อืม อืม
มุงกี้หน้าเปิดไปเบียดได้เปิดปากได้
อืม งอนอย่างโว้นเนอะไหวเลย
ไง
ใช่เลย
บ้านหลังวนครับ
โอ้
โอ้โหแล้วที
บ้านหลัง่คนลังครับ
อืม เอ็นทำเป็นได้แบบนั้น
มันจกนี่มันเปิดได้อ่ะ
อืม
มันเปิดได้ไหม
อ๋อ
เปิดได้ต่างกัน
อืม
ซึ่งมันทำไมไอ้ตัวอะไรงั้น
อืม นี่ถ้าเอาไปค้นลุ่มยางเดินกันรถกันโรงนะ
ฮะ
ถ้าไปค้นลุ่มยาง
ลงเลยเราขึ้นแต่ว่าเลย
น่ะตีลงลุ่มมาวะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เหลือนอยู่วันนี้นะ
มัน
อ่าเห็นโทรมาครับ จากจากไหนครับ
แม่ไม้ครับ
โอ้ค่ะอ๋อพอดี
<laughs>
จะสอบถามเรื่องใบที่ ใบที่โอเบดานนะครับที่จะจะถอนประกันนะครับ อ๋อปิด ปิด ช่างช่างอาทิตย์ไหมครับ อ๋อโอเคโอเคครับ
อ๋อเราดึงกันลักตอนกันนี่ไหมกันเดี๋ยว
มันก็เป็นซีมันกัดภูมิเลย
ครับได้ครับได้
อืม
เวลาเดินเนี่ยนะมันต้องใจ
อืม
อ๋อไม่เป็นไร
เวลาตุกเนี่ยคือต้องขึ้นนะ
จะตัวก่อนได้ผม
อืม ผมตกกินลงของตะตกกันเดี๋ยว
ไปร่วมก่อนได้
ไม่ใจรู้
ไม่หรอไม่รอบที่
หัวอ่างโจดอยู่
เรียกว่านะ ฮะ
เหนืออ่างโจดอยู่เหรอ ผมใจรู้
ขอมัน
ตาย
ไปว่าไปเลยว่า
เอ๊ะจ่อยจ่อยวะ เออเออจ่อยวะเลย อะไรก็เสียดำที่เจอแล้วก็เลย หืม
เคยทำดิ
ได้ได้ นี่เดี๋ยวก็มัน
เลื่อนมาเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อไม่ก้อย
อีโก้เอ้ยโก้ว่าไม่รบที่
อืม แต่ว่าว่าเย็นแกเป็นยางอยู่
ฮัลโหลดีครับ ฮัลโหลดีครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ดีตรงนี้
โอ้โหได้นะคลิปนี้นะนะนะโอเคนะ บอกว่า